เอาสรุปแล้ว400ขึ้นไป
เดินก่อนแจ้งแจ้ง
แอ๊ดเทวดาครับกำลัง
ตามลงมา เต้400พอดี
กับเก่งนะครับเก่งมากๆนะธรรมดาละพอ สองเลน
เชลีเปาครับ มาเด้อมาเนี่ย
เทวดา
แอ๊ดเทวดาครับ
จงโชคดี 3 2 1 ไป
พี่ลี่เลยครับแอ๊ดเทวดาครับบังแรกของปี67
จากจังหวัดสุดท้ายเที่ยวนะครับเที่ยวยอดแต่กระสูงแล้ว นะ
พอแดว่าเกี่ยวยอด
เที่ยวยอดแต่กระสูงแล้ว
แต่ว่ากะสิสุดแล้วครับ สุดยอดครับสุดยอดของการเดินทางครับ แอ๊ดเทวดา
40
เจี๊ยบเหมือนเดิม
กับคนยังคิดตลอดนะครับ จะเป็นลงไปที่ลงบอกไกล นะตามทัศนะตาม เบิ่งบังไฟมา องศานี้ไปทางนี้จะย้อนกลับขึ้นมา ลงบ่อไกล
รอเวลาครับแอ๊ดเทวดาครับ
ปลอดภัยไป
เดี๋ยว เอาขยับนิดนึงครับขยับนิดนึง
ลงซาซาตกไกลๆได้หลายๆขอทีมงาน
แอ๊ดเทวดาครับ
แอ๊ดเทวดาจงโชคดี
3 2 1 ไป
ไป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 
อย่าหยุด อย่าหยุด ไป
เต้าเต้านะครับใน
เต่าครับ
เต่าบอลหลาย ฝากหน่อยปฏิตามนะครับ
เอาเบิ่งกันไปพี่น้อง เต้าเต้าบางๆนะครับ
ขอสู่ข้อโจ จะไม่ซ้ำใดนะครับ แอ๊ดเทวดา
เอาไฟเปิดเรียบร้อย บ่ธรรมดาตัวนี้
รอเวลาครับแอ๊ดเทวดาครับ ต่าวยอดหน่อยนึงครับ
ลงซาซา ตกใกล้ๆได้หลายๆขอให้
แอ๊ดเทวดาครับ
มันดูดิ
3 2 1ไป
ดันไปดันไปดันไป ที่รี่เลยครับไปได้ครับ แอดเทวดาออกแบบมีเสียวครับ
มีเสียว แอดเทวดา ออกจากฐานมีเสียวนะครับแต่ก็ไม่ได้ทัน
อยากไว้อยู่นี่อยากไว้อยู่นี่
มีการได้เสียครับมีการได้เสียครับ ต่อ2-1ครับต่อ2-1มีการได้เสีย
ไหล เป็นแล้วครับแอ๊ดเทวดา
กินมันหาอยู่405
แอ๊ดเทวดาครับ
ไปห้ามไป ป้านิ่งๆละ ไปห้ามไป ไปห้ามไป
ดันไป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  ที่รี่เลยครับแอ๊ดเทวดา ปีศาจหางจากบ้านหัวเมืองครับสุดยอดการเดินทางล่ะครับ เนียนเป็นเนียน เขาเมฆครับ อ๋อ
เอาดิ ไปขึ้นไป ขึ้นไปอีก ขึ้นไปอีก ม้วนขึ้นไป เงยขึ้นนะแม่
เงยขึ้น เงยขึ้น เงยขึ้น
รอเวลาครับแอ๊ดเทวดา
ของบอยจงโชคดี
แอ๊ดเทวดาครับ
3 2 1 ไป
เอาไอ้พาหมูพานเด้อแอดเด้อ
ว่า ลมเด้อ
โอ้ยออก
ทีมเอ้ย
ดันไป
ตึงตึงแล้ว
อ่อนยอดอีกแล้วครับ
ก็บอกจากฐานลมนะครับ จังหวะสุดท้าย ไปสะบัดลำยอด องศาพ่อหรือไม่โปรดติดตาม
รุ่นที่องศาครับแต่ว่าหัน
รุ่น เบามากหน่อยสำใดนะครับฟัง
รอเวลาครับ
เสียงบรรยาย
แอ๊ดเทวดาครับ ที่นี่เลยครับแอ๊ดเทวดาเป็นเนียนแห้งมือนี่ครับ ดันตัวครับ จางไปแล้วครับ รอเวลาครับแอ๊ดเทวดาครับ
สูงสูง ลงใกล้ๆได้หลายๆคุณคิดว่าผ่าน400ได้ไหม
แอ๊ดเทวดาครับ
คำถามสักครู่สิ่งที่คำตอบ ขอให้ทีมงานจงโชคดี
3 2 1 ไป
ดันไปดันไป
ดันไปลูก
ดันไปไปไม่ได้ไปไม่ได้แอดไปไม่ได้ ดันไป ไปไม่ได้
ตึงตึงตึงครับไปตรงเพชรเกี่ยวยอดท่าน
เดี๋ยวเก้าเลย
ดันไปลูกดันไป มันเกี่ยวกับบอกว่าเกี่ยวครับ อ่ะ ดันไปลูกดันไป ถือว่าสูงเร็วนะครับ
สูงอยู่ดอก เบียนออกข้างแล้ว
ครับ
จะไหลเบียดออก
3 จึง 4 จึงไปได้
เบียดออก เร็วเด้อ
บ่ตามดอก
ครับเขาจะต้องลุ้นและก็ติดตาม
ผ่อนไว้ผ่อนไว้นั่นละ นั่นละ
45
เบียดออก
เริ่ม
48
เบียดเบรก
50
ในตัวเลขที่เหมาะ
รอเวลาครับแอ๊ดเทวดาครับ
ใกล้ๆได้หลาย
แอ๊ดเทวดาครับ
3 2 1
ดันไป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  ที่รี่เลยครับแอ๊ดเทวดา
การเดินทางจังหวัดแรก เขียว ออกจากหมุนไป
แอ๊ดเทวดาครับรอเวลาครับเขาลังฝาเรียบร้อยแล้วครับ
เทวดา จงโชคดี
แอ๊ดเทวดาครับ
3 2 1 ไป
ระวังระวังระวังบังไฟสู้อากาศ บังไฟสู้อากาศระวัง ระวังระวังระวังเบิดแห้งแล้วเบิดแห้งแล้วเอา
สู้
ระวังหัวมันบานนี่
ไม่
ครับครับเบิดแห้งแล้วนะครับเบิดแห้งแล้ว ระวังท่านบานนี่ระวัง ฟังนะท่านเด้อ เดี๋ยวมันเขา ให้มันเข้าคอกัน ทีมงานของแอ๊ดเทวดา
แอ๊ดเทวดาครับ
คุณทำได้ไหม455เหมือนเดิม ขอทีมงานจง โชคดี
3 2 1 ไป
ไปไปดันไปดันไปให้ไม่ได้ไปไม่ได้
ตามไปลูกตามไปลูก
ไปได้ครับที่นี่เลย อะไรครับแอ๊ดเทวดาครับ
ลงมาพักผ่อนไปเรื่อยๆเด้อ
กับลงตัวไหลนะครับ
45
เบียด
เรียบร้อยครับ
ตีเรียบร้อย
ครับรอเวลาครับแอ๊ดเทวดา
แอ๊ดเทวดาช่างบ่เปิดนะครับ
แอ๊ดเทวดาครับ
เลขที่พี่น้องคุยกันนั้น จงโชคดี
3 2 1 ไป
ไปลูกป้า
ดันไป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 
การเดินทางทิศทางดี
ที่เรียกเลยครับแอ๊ดเทวดา
ได้มากเลยสำหรับโปรด ติดตาม
ข้อดีครับมือนี้
ข้อสู่ข้อโจ้
กับรูปลักษณ์แบบนี้เป็นบั้งไฟที่ ลงบ่อไกลจากที่จากน้องแน่นอนนะครับ
ข้อดีแห้งครับมือนี้ครับแอ๊ดเทวดาครับ
ที่ท่าน
มันบ่ไปไก่ตะเวนปานใดมันก็พอเบิ่งได้อยู่ดอก
ครับรอเวลาครับแอ๊ดเทวดา
วางหาง
แอ๊ดเทวดาครับ
3 2 1 ไป
ที่เรียเลยครับแอ๊ดเทวดา จังหวัดสุดท้ายลำยอดครับ
จังหวัดสุดท้ายลำยอด เบิ่งกันไปแล้วเอาไปท่าน เห็นกันแล้วต้องตั้ง อนาคตจะต้องไปครับต้อง
วางหางแล้วครับแอ๊ดเทวดาลำยอดครับ ตัวสูงแห้ง หางดีครับ รอเวลาครับแอ๊ดเทวดา
นี่สุขเด้อสำราญเลยเพื่อนบ่ต้องห่วงต้องใยดอก ไป สำราญเอ
หางเครื่องแอ๊ดเทวดาค้รับ
ยบายบายเพื่อน
โอ้ยมานั่งนบมือกันเถอะสำราน
ไปละ
ข้างหลังเลยมานั่งนบมือ
โอ้พูด ไป บ่ต้องไปคืนดอกน้ำบักกวนนั่น บ่ต้องไปคืนหลายดอกน้ำยี่เท่านั่นมันจะหากินดอกสำราญเอ้ยไปดีมีสุขเพื่อนเอ้ย 2 2 1 ไป
ไปลูกไป
ไปได้
ที่รี่เลยครับ
ครับ
แอ๊ดเทวดาไปได้ครับ
เงินงัด
โอ้ยรุ่นน้ำ ช่วงก่อนเขา
เอาเมฆเรียบร้อยครับแอ๊ดเทวดา
มีรุ่นตลอดการเดินทางนะครับ
แอ๊ดเทวดาครับ <coughs> จักฐานอยู่ไส <laughs> เต้ายอด ไปอ่อนยอดครับแอ๊ดเทวดา ของามอยู่ครับ บ่ต่ำ รอเวลาครับแอ๊ดเทวดา
ได้หลาย
แอ๊ดเทวดาครับ
ขอทีมงานแอ๊ดเทวดามาเก็บประจำมือ จง 3 2 1 ไป
ดันไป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 ไปไม่สุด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  ไปไม่สุด ที่รี่เลยครับ แอ๊ดเทวดา สุดยอดของการเดินทางครับมื้อนี้ครับ
สุดยอดการเดินทาง
ลางฟ้า ลางไปอีก ลางไปอีก งาม48วางหางเอ๊ะ วาง
รอเวลาครับแอ๊ดเทวดาวันนี้สุดยอดของการเดินทางครับ
ออกไปเปิด
3 2 1ไป
แอ๊ดเทวดาครับ ดันไปไปไม่สุดไป ไป ไปไปไม่สุด ไปได้ครับ ที่รี่เลยแอ๊ดเทวดา
โอ้ยหนึ่งเลย แอ๊ดเทวดาที่รี่เลย
เป็นไฟคือไฟรุดเหรอจะรอดละ
แม่ที่พูด
ก็ยังบ่สูงเนาะ
เสียงในฐานดังตุ๊บมัน ล่างไปลูกล่างไป
นะยี่ห้อแอดนะครับ
บ่ต้องห่วงหรอกบ่ต้องห่วงจะไปสิแล้วบ่ต้องห่วงเลย บ่มีหยังสงสัยหรอ เอาไปสิล่างเลย
ล่างออก
ล่างไปเรื่อยๆก่อนมันจะ50ไปเท่า47แล้ว
5
50พอดี
50
จ้าเลย50พอดี
ติดเรียบร้อย
เสร็จแล้วครับแอ๊ดเทวดา
แล้วก็เรียนที่
เอาไฟเปิดหางดี
หางดีครับแอ๊ดเทวดาครับรอเวลาครับ